ข่าวดีครับ แรงงานไทยมีเฮนะครับ เพิ่มโควต้าไปทำงานเกาหลี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จาก สองพันห้าร้อย คน เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน คน สอบถามได้ที่สำนักการจัดหางานทั่วประเทศนะครับ หรือว่าสายด่วนกรมการจัดหางานนะฮะ เรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ คือกระทรวงแรงงานหารือกับเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยนะครับ ทำให้ได้โควต้าการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในประเทศเกาหลีใต้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นทั้ง สาม กลุ่ม ได้แก่กลุ่มวีซ่าทำงานประเภท อี เก้า ก็คือแรงงานทั่วไป เพิ่มจากปีละ สองพันห้าร้อย คนนะครับ เป็น ห้าพัน คน กลุ่ม อี เจ็ด ครับ แรงงานประเภททักษะ แรงงานฝีมือ สาขาช่างเชื่อม ช่างทาสี ในอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือ จำนวน ห้าพัน คน และกลุ่ม อี แปด นะครับ แรงงานเกษตรตามฤดูกาลครับ จำนวน ห้าพัน คน รวมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน จากเดิม สองพันห้าร้อย คน ตลาดแรงงานเกาหลีใต้มีการคุ้มครองแรงงานต่างชาติตามกฎหมายเทียบเท่าคนในชาติ อัตราค่าจ้างค่อนข้างสูงนะครับ ทำให้มีแรงงานไทยเนี่ยต้องการเดินทางไปทำงานจำนวนมาก การเพิ่มโควต้าแรงงานไทยให้สามารถไปทำงานที่เกาหลีได้เพิ่มขึ้น ก็เป็นโอกาสนะครับที่แรงงานไทยเนี่ยจะพัฒนาทักษะฝีมือและก็ประสบการณ์ ตลอดจนเพิ่มรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตตนเองและครอบครัวได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผู้สนใจก็สอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานทั่วประเทศนะฮะ หรือว่าสายด่วนกรมการจัดหางานอยากให้เข้าไปค้นหาใน Google เพราะว่าผมไม่กล้าทิ้งเบอร์เอาไว้กลัวจะโดนแบนนะฮะ